สวัสดีค่ะ มื้อเช้าของบ้านแม่ทินนะคะ ก็จะมีปลาทอดตัวเล็ก ก้อยกุ้ง ไส้กรอก แล้วก็ปลาหวานนะคะ ถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆบอกแม่ด้วยนะคะ ขนาดแม่ใช้ไผ่อ่อนนะ แค่ลงไปแป๊บเดียว ดำเลยค่ะ แล้วก็มีไข่ ข้าวเหนียว บ้านนี้จะขาดไม่ได้นะคะ ก็คือข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ อาหารมื้อเช้าของบ้านแม่ทินนะคะ อีสานแบบละแบบบ้านๆเราแบบแซ่บๆนัวๆนะคะ นี่ค่ะ ปลาเล็กๆนะคะ ทอด ก้อยกุ้งนะคะ ใส่ปลาร้านะคะ นี่ค่ะ มื้อเช้าก็เสร็จไปมื้อหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ อร่อยไหมคะ ลูกข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ก็ลูกข้าวเหนียว ไหน กินลาบ โอ้โห กินลาบกุ้งด้วย ก้อยกุ้งด้วย อร่อยไหมพอด อร่อย หนูกินละก้อยกุ้งเป็นไหม ไหนจิ้มก้อยกุ้งให้ย่าดูหน่อยสิ เอาข้าวเหนียวอีกไหม หนูอ้วนแล้วนะ ฮะ เก่งที่สุดเลย โอ้โห วันนี้กินเยอะมากเลย พอจะเอาข้าวเหนียวเหรอลูก
เอาเยอะ
โอ้ยย่าว่ากินพอแล้วมั้งหนูว่ากินเยอะมากเลย ให้น้องเนี่ยน้องกินเยอะเท่าไหร่ย่าไม่ว่าเลยเนี่ย น้องตัวกระเปียกเองตัวกระเปียกมากเลย อ่ะ พอแล้วนะข้าวเหนียวแค่นี้พอนะ โอ้โห อร่อยมากเลยปูม่า
หยับหน่อยดิ
ปูม่าวันนี้กินเยอะมากเลย คำน้อยๆคำน้อยๆพอ